จากเหล่าเด็กสาวที่ทุกคนต้องมาสู้ เพื่อความฝัน และเพื่อความหวัง และนี่คืออีกความหวังของเธอคนนี้
หลังจากพ่อป่วยเส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็แบบล้มกลายเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงแกก็เหมือนแบบว่าก็เหมือนแบบที่บ้านขาดเสาหลัก รอบๆหลายๆอย่างมันบีบให้หนูต้องแบบโตขึ้นต้องดูแลตัวเอง ถ้าได้เป็นไอดอลหนูก็คงสามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้มากกว่านี้
เธอจะทำมันได้ดีแค่ไหน มาเชียร์ไปพร้อมกัน
One, two, three, four. I'm a princess, yeah. Who the bass? Let me shake hands up now. Boom, boom, boy, gang in a Bangkok. มากับแม่แม่แม่ yeah, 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 I can't stop. รักไม่ก็บอกคือจะ with a with a love อยากแค่ชอบคำตอบที่ไม่ทำให้จะต้อง hurt. Look at me, beautiful. Do you wanna be my boo? แบบว่าชอบแบบทนไม่ไหวต้องแบบว่า have a crush on you.
รอแล้วได้อะไร อาจจะเหมือนว่าเร็วเกินไป แต่มันยากเกินใจจะทนไว้ ช้าไปคงเสียดายบอกเลยได้ไหม ให้เธอ รู้ No no no.
เอาเสียงปรบมือมาครับ พี่ตงเหน่งนะฮะยิ้มตลอดทั้งโชว์เลยเมื่อกี้นะครับ
ไม่อยากให้เพลงจบเลย จริงๆ อยากจะดูเบนซ์เต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้แหละมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นได้เห็นด้วยว่าการแสดงที่ดีที่เขาเรียกว่าครบเครื่องนั้นน่ะเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาหมดเลย ดีมากค่ะ
ครับผม
โดยธรรมชาติของคนที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะต้องเต้นให้ศิลปินจะ support ตลอดเวลาเป็นสัญชาตญาณเลย แล้วเวลาที่เขาจะต้องก้าวออกมาเป็นศิลปินด้วยตัวเขาเองเขาจะยังมีสัญชาตญาณแบบนั้นอยู่เสมอแต่กับน้องเบนซ์พี่ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยนั่นหมายความว่าคุณเป็นศิลปินได้ซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ ดีใจมากที่ได้สี่สิบวินาที เกินคาดจากคำชมแบบเพราะหนูไม่คิดว่าแบบจะได้รับคำชมขนาดนี้
ความจริงน้องเบนซ์นะครับมีบุคคลอยู่หนึ่งท่านนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจสำคัญให้กับน้องเบนซ์เสมอมานะฮะแล้ววันนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มาแต่แน่นอนผมเชื่อว่าท่านนั้นต้องให้กำลังใจอยู่ที่บ้านแน่นอนนะครับผมก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับผมถ้าคุณพ่อดูอยู่นะครับ อยากจะพูดอะไรกับพ่อบ้างครับน้องเบนซ์
แบบนี้นะคะ
ตอนนี้เบนก็ไม่รู้ว่า ป๊ายังแบบ ได้ยินหรือว่าแบบรับรู้ไหมแต่ว่าทุกอย่างที่ป๊าทำให้เบนตลอดที่ผ่านมาถึงเบนจะไม่เคยพูดแบบแสดงความรักออกมาให้ชัดเจนแต่ว่าเบนรักป๊ามากแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้สิ่งที่ป๊าแบบ ส่งเสริมเบนมาตลอดเบนจะสานต่อมันไปให้สำเร็จให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ถึงแม้ว่าวันนี้ป๊าป๊าน้องเบนจะมาดูไม่ได้นะฮะแต่ พี่เชื่อนะครับทุกคนเชื่อว่าป๊าป๊าเนี่ยต้องดูน้องเบนผ่านทีวีแน่นอนนะครับขอให้ป๊าป๊าแข็งแรงหายไวๆนะครับผมขอเสียงเป็นกำลังใจนะครับให้น้องเบนครับ และนี่คือคนสุดท้ายของกลุ่มนี้แล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องโกย่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโกย่าครับ โกย่าครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ สิบสาม ปีค่ะ
อายุสิบสามปีวันนี้ที่เราจะมาโชว์เนี่ยเราจะมาโชว์อะไรบ้าง
โชว์ร้องแล้วก็โชว์เต้นค่ะ
ร้องด้วยเต้นด้วย
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สี่ถ้าพร้อมแล้วสิบวินาทีต่อจากนี้ครับเป็นของ โกย่าครับ
ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เกร็งมากค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกคนแบบมองมาที่หนูเลย โดยเฉพาะกรรมการสามคนคือมองมาที่หนูหนูก็แบบก็ทำหน้าไม่ถูกเลยค่ะ ค่ะ ก็สิบวิแรกต้องโชว์พลังเสียงให้กรรมการกดต่อให้ได้ค่ะ
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินบ้างไหม เพื่อเธอคนนี้คนเดิมกลับมา
Baby, wait a minute. เอาไว้ ไม่มีรักแท้ที่นี่ The one that touch หัวใจ เอาไว้ ไม่มีรักแท้ที่นี่ Don't fall in love in the night.
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับเป็นยังไงบ้างครับน้องโกย่าครับ
ครบเครื่องมากๆครับผม แล้วก็รู้สึกว่าแค่ตอนเต้นอย่างเดียวเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่าแบบ emotion ที่ออกมาให้กับคนดูเนี่ยชัดเจนมากๆ แล้ว feeling ทั้งตอนที่ร้องเพลงช้าก็ชัด ตอนร้องเพลงเร็วก็ชัดขึ้นไปอีกเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่าทำทุกโจทย์ออกมาภายใน สี่สิบ วิได้เป็นอย่างดีมากๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ตรงท่อนเต้นนี่คือแข็งแรงมาก strong มาก ในฐานะที่พี่เคยแบบ เคยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วพี่ก็เต้นอย่างกระฉับฉับเฉง ผมพูดอะไรไว้วะ
กระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉงกระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉง กระฉับกระเฉงฉับไวเนี่ยพี่ก็จะรู้ว่านี่คือการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของร้องเนี่ยคือเลือกเพลงยากแล้วมีเวลาในการบูสต์ตัวเองเข้าไปหาเพลงน้อยมันก็อาจจะมีเหินมีอะไรไปนิดหน่อยแต่โดยภาพรวมก็คือเป็นมาตรฐานที่ดีเลยขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ได้เวลาครบ สี่สิบ วิก็รู้สึกแบบดีใจมากๆว่าแบบเออได้ครบทำเต็มที่ได้ทำโชว์ที่เราเตรียมไว้มานานแบบเต็มที่แบบเต็มๆค่ะ น่าจะมีโอกาสได้เข้ารอบมากขึ้นค่ะ
ห้าคนนี้ครับจะมีใครผ่านเข้ารอบไปบ้างตอนนี้เป็นเวลาของกรรมการครับ
การที่ได้ สี่สิบ วิทั้ง ห้า คนเลย หนูคิดว่าทั้งหมดอะเข้ารอบหมดเลย
หนูคิดว่าโชว์ของหนูก็ทำให้เขาอยากดูเขาสนใจอะค่ะเขาเลยกดให้
แอบคิดว่าตัวเองอาจจะไม่รอดค่ะ
การได้ สี่สิบ วิไม่ได้การันตีว่าจะผ่านเข้ารอบ จากตอนแรกที่แบบว่าไม่กดดันไม่ตื่นเวทีเลยก็เริ่มกดดันขึ้น
และสำหรับกลุ่มนี้ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก คือ ขอเสียงให้ เบนซ์ครับ และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แก่ แคนดี้และแพรวครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับโกย่าเนเน่นะครับ หนึ่งในสองคนนี้ครับจะมีเพียงคนเดียวครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบหกคนสุดท้าย และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คือ โกย่าครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเนเน่นะครับไม่เป็นไรนะครับเราทำกันอย่างเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว นะครับ โอกาสยังมีต่อไปนะครับขอเสียงให้เนเน่ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆ ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการผ่านเข้ารอบสู่ Paradise แต่เราก็เชื่อว่าด้วยพลังหัวใจที่แข็งแกร่ง จะพาน้องๆประสบความสำเร็จได้ในสักวันหนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ และตอนนี้เราก็ได้น้องๆเข้ารอบสู่ Paradise แล้ว สิบเอ็ด คนด้วยกัน ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้ สัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันต่อกับการออดิชั่นสุดโหดที่ยังดำเนินต่อไป
ได้ได้ตัวร้องเนี่ยก็จะมีแผลอยู่เยอะเหมือนกัน
คว่ำเลยลูกตกม้าตายเลย
ใครจะได้เข้าสู่ Paradise บ้างห้ามพลาด